สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไข่ตุ๋นกันนะคะ วันนี้เราก็ใช้ไข่อยู่3ฟอง เราก็ใส่นมนิดนึง ใส่นมเข้าไปในไข่ แล้วก็ตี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  แล้วก็ใส่น้ำอีกสักหน่อยนึง แล้วก็ตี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  เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ตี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  เสร็จแล้วก็คอยรอให้น้ำเดือดนะคะ เอาซึ้งเสร็จเอาไข่เข้าไปในซึ้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นึ่งเอาไว้สัก10นาที ให้เนื้อไข่มันเรามั่นใจว่าโอเค มันสามารถวางกุ้ง หรือวางอะไรไว้ข้างบนได้โดยที่ไม่จม เรามั่นใจโอเค เราก็วางค่อยๆวางนะคะ วางตกแต่งหน้าไข่ตุ๋นเราให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ เรียบร้อยเสร็จ ค่อยๆวาง แล้วเราก็ปิดฝา นึ่งต่ออีกสัก5นาที นึ่งต่ออีกสัก5นาที พอครบ5นาทีแล้ว ลองเปิดดูนะคะ กุ้งสุกแล้วหรือยัง สุกแล้วทุกอย่างสุกแล้ว ยกออกมาโรยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ใบหอม ต้นหอม พร้อมเสิร์ฟค่ะ